สมมติว่าจะพิจารณาอนิจจังนั่นก็เป็นเป็นเรื่องที่พิจารณาไปในทาง คำนวณหรือว่าเอาเองจะมากกว่า มันต้องดูลงไปที่ที่ที่สิ่งที่มันมีอยู่หรือมีให้ดู เช่นดูว่าลมหายใจ มันไม่เที่ยง ถ้าไปมัวคิดอยู่มันก็ไม่มีทางที่จะเห็นความไม่เที่ยง มันจะไปคิดว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยง เหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าดูเราก็จะเห็นว่ามันไม่เที่ยง ว่าเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันหยาบเดี๋ยวมันละเอียดเดี๋ยวมันสั้นเดี๋ยวมันยาวแล้วมันเนื่องอยู่ด้วย ปัจจัยต่างๆมันจึงไม่เที่ยง การเห็นว่าลมหายใจไม่เที่ยงนั่นนะ ไม่ใช่การคิด แต่ว่าเป็นการดูดูลงไปด้วยตาคือคือจิต ทีนี้เรามีตาสำหรับดูข้างในเราก็ดูลงไปดูลงไป มันจะเกิดอาการที่เราวิแล้วปัตนา